ออกออกออก ออกออก เซ็ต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  เบิ่งในกล่อง
แปดต่อหกครับ
เฮ้ย ออกออก เบิ่งในกล่องลูกพี่ออกวะ
ลงลง
แม่มีภาพซ่าพร้อมตัวนี้รีไซเคิลพร้อม
รีไซเคิล
มีภาพซ่าไว้รีไซเคิลพร้อม
รีไซเคิล เดี๋ยวหมดเลย รีเพย์กับว่าอย่างรีไซเคิล
บอกว่ารีเพลมันบ่สะใจต้องว่ารีไซเคิล
ให้ตะมุนมากคักนะ กระโดดเซฟกับคักรับได้บ่ นี่มีเหยาะเย้ยนิดนึง
โอ้ยจะขึ้นเด้อพี่กับกล้องเนี่ยเอง
มักจะกรรมการ ลูกออกบ่สนใจลูกลงบ่เฮาโอ้โหนับแต่แบบนั้นอยู่
แถมเป็นเนาะ
เสียแต่ว่า
ผ่านไหม
คนมา
ฟังฟังฐานด้วยนะครับแปดต่อเจ็ด
เสือนี่นะเสือเขานะนี่เสือนะวัดกัน
ได้แต้มครับ